สวัสดีครับ ผมเคยจาก Channel KOEY WITH MIEW นะครับ และในคลิปนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าพิเศษมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าผมเพิ่งได้เลนส์ตัวใหม่จากทาง Sirui มานะครับ ก็คือเลนส์ตัวนี้เลยครับ Sirui Anamorphic 35mm f หนึ่งจุดแปด ตัวนี้นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีตัว Sirui ห้าสิบ มิลออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิป Cinematic ไว้แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ขวาบนตรงนี้ได้เลย แต่ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเพียงแค่ First Look หรือว่าเป็นเพียงแค่การทดลองใช้งานจริงของเลนส์ตัวนี้นะครับ ว่าภาพที่ได้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ต้องขอบคุณทาง The Digital เอส ซี เอ็ม ด้วยนะครับ ที่ส่งเลนส์ตัวนี้มาให้ลองนะครับ แล้วก็ส่วน setup ที่ผมจะใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นกล้อง Z Cam e ทู m โฟร์ นะครับ กล้องตัวนี้จะเป็นกล้อง Micro Four Thirds สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะถ่ายแค่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม แล้วก็ผมจะจับคู่กับตัว atomos ninja v หรือว่า Ninja ห้า นะครับ ซึ่งจะสามารถ record ได้เป็นไฟล์ prores raw สิบสอง บิต ถ่ายที่คุณภาพสูงสุดได้ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม แล้วก็ตัว เอส เอส ดี ที่ผมจะใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Samsung evo แปดหกศูนย์ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ซึ่งเราสามารถถ่ายเป็นไฟล์ prores raw ได้ สี่สิบสี่ นาที ก็คือ หนึ่งพัน กิกะไบต์ สามารถถ่ายได้แค่ สี่สิบสี่ นาทีเท่านั้น คือเราจะถ่ายอะไรมั่วๆไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องพยายามถ่ายให้มันแบบไม่เปลืองมากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันกินพื้นที่เราเยอะมากๆ แล้วก็ตัว Follow Focus นี่ครับ ผมชอบมากๆเลยนะครับ เป็นตัว pdmovie live air ทู เนี่ยคือมันเป็นล็อตอันเดียวเลย แล้วก็เราเอาตัว Follow มาติดที่ล็อตตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตัว Follow เนี่ยผมก็เอามาติดไว้ตรงนิ้วโป้งตรงนี้ เราสามารถทำงานได้ง่ายมากครับเนี่ย แล้วก็ตัว Follow เนี่ยมันมีความแข็งแรงแล้วก็หมุนได้เร็วมากนะครับ ผมจะใช้ไปสักพักแล้วก็จะรีวิวเจ้าตัว pdmovie live air ทู ให้ดูอีกทีหนึ่ง Top Handle Side Handle ก็จะเป็นของ Small Rig ทั้งหมดเลย แล้วก็เคสตัวนี้ก็จะเป็นของ Z Cam e ทู m โฟร์ แบบ Flagship นะครับ ตัว Body ก็จะเป็นแบบ Flagship ก็ Setup ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะไล่ถ่ายไปตามแต่ละวัดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูเบื้องหลังไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเวลาผมถ่าย Cinematic เนี่ย ผมจะถ่ายยังไงนะครับ ก็จะเจอปัญหาอะไรบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่วัดราชบพิธ อันนี้เราก็ต้องให้เกียรติสถานที่นิดนึงนะครับ เราไม่ควรใช้เสียง ก็ผมจะพยายามไม่ไม่ใช้เสียงให้มากที่สุด ตอนนี้อยู่ด้านนอกแล้ว นี่สวยมาก ข้างหลังเราคือสวยมาก เดี๋ยวไปดูเบื้องหลังการถ่ายของเราเลยดีกว่า ไปโอเคครับ แล้วก็อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นฉากแรกของเรานะครับ ฉากแรกก็คือ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องด้วยการบิวกำลังเดินเข้าไปที่ตัววัดนะครับ ก็พยายามให้มีการแตะช็อตอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อที่จะเอาไปเป็นตัวเลือกให้กับ footage ของเรา แล้วก็ทีนี้เป็นเมื่อกี้เป็นครึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะเป็นจะเป็นเท้าบ้าง ถ่ายไล่จากเท้ามาให้เห็นว่ากำลังเดินขึ้นไป สิ่งสำคัญคือเวลาเราเอา footage ไป slow motion แล้วเนี่ย ความ shake หรือว่าการสั่นเวลาเรา handheld เนี่ย กับ setup ที่มีน้ำหนักประมาณ สองถึงสาม โลแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ footage มันดูดีขึ้นนะครับ กับการที่เราใช้ slow motion ช่วย ห้า สี่ สาม สอง ไป โอเคห้าสี่สามสองไป แล้วก็ คุณสมบัติของตัวเลนส์ anamorphic เนี่ยมันก็ใช้ flare ที่มันเป็นแสงสีฟ้าๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือแดดมันไม่มีนะครับก็อาจจะต้องรอเป็นตอนเย็นตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายข้างล่างอีกนิดนึงนะครับนะ จะเป็น ก็ประมาณนี้นะครับพยายามเก็บหลายๆอย่างไปนะครับด้านนอกมีอะไรก็ถ่ายให้หมด ครับ โอเคตอนนี้เราเข้ามาด้านในวัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้เห็นความสวยงามของข้างใน นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปไล่ข้างนอกอีกทีหนึ่ง อันนี้เราจะมาเก็บข้างในก่อนตอนนี้ก็แดดอยู่กลางหัวพอดีนะครับ ซึ่งตอนนี้แสงถามว่าดีไหมไม่ดี นะครับเพราะว่ามันไม่เห็น flare หรือว่าไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าเรา ต้องถ่ายก่อนนี่สวยมากนะข้างในนี่สวยมากๆคือเอาตรงผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับผมเนี่ยเป็นเด็กชานเมืองไม่ค่อยได้เข้ามา ในกรุงเทพบ่อยๆนะครับเพราะว่าเบื่อรถติดแล้วก็อย่างวัด สวยๆที่แบบวัดพระแก้วอะไรพวกนี้ผมก็ไม่เคยเข้านะครับวันนี้ก็จะไปไล่ถ่ายให้หมดเลยเดี๋ยวผมจะเดินตามหมิวมาก่อนนะครับโดยการ handheld เดินตามมาเดี๋ยวจะให้หมิวเนี่ยเดินมาปุ๊บ แล้วก็ถอดหมวกของตัวเองออก แล้วก็ยืนจังหวะที่ถอดหมวกเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามแตกช็อตไปหลายๆมุมนะครับเพื่อที่จะให้ภาพมันดู Impact มากขึ้นแต่ว่าด้วยเลนส์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นระยะที่ค่อนข้างจะแคบนิดนึงมันระยะสามสิบห้าอันนี้ก็เป็น Micro Four Thirds ก็เทียบเท่ากับระยะเจ็ดสิบนะครับซึ่งผมถ่ายที่ระยะเจ็ดสิบอยู่ตลอดมันก็เลยมีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับเราจะไม่เห็นมุมวายๆเลยนะครับหรือภาพที่ได้มันก็จะแคบๆนิดนึงเออแต่ว่าผมส่วนตัวผมชอบเลนส์ anamorphic ตัวนี้มากๆเลยนะถ้าเป็นตัวห้าสิบนี่แคบกว่านี้นะครับคือเราต้องถอยไกลกว่านี้เยอะเลยก็มันเป็นอีกการท้าทายหนึ่งนะครับเพราะว่าระยะ tele แบบเนี้ยมันหามุมยากหรือต้องมองทางซ้ายก่อน ใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อน ใส่หมวกปุ๊บ พอถอดปุ๊บก็พร้อมกับแงนหน้าขึ้นไปอยู่แล้วก้มทำไม
เออ ถอดหมวกบ้าแล้วมาก้มหน้า
ฮะบ้ามิวต้องแบบกำลังแหงนขึ้นไปแล้วก็ถอดอย่างนี้แล้วก็เห็นความสวยงามดิ
อ๋ออ๋อ พอเงยขึ้นไปแล้วก็ถอดเลย
เออแล้วค่อยๆไล่จากซ้ายไปขวา
โอเค
มันก็ไม่น่ายากอะไรนะครับนี่ผมเอาบอกตรงนะผมอยากแสดงแทนมากเลยก็คงจะเป็นปัญหาของใครหลายๆคนนะครับที่ไปกับแฟนแล้วก็ถ่ายคือแบบเฮ้ยอยากไปเล่นเองอ่ะ <laughs> คือคือเล่นเองขอเล่นเองได้ไหมแต่ว่าแล้วใครจะถ่ายเราล่ะ เดี๋ยวผมก็จะแอบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นโฟกัส แล้วก็จะทำการ shift focus ไปหาหมิว แล้วก็ตัว พี ดี Movie เนี่ย มันโฟกัสได้นุ่มนวลมากนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ นี่นะครับ ก็ลองถ่ายไปเรื่อยๆ ก็ ผมก็เอาแบตเตอรี่ เอ็น พี เอฟ มานะครับ ก็สำหรับแบต เอ็น พี เอฟ เนี่ยสามารถใช้กับ Z Cam e2 แล้วก็ Atomos ได้พร้อมๆกันนะครับ ประมาณ สอง ชั่วโมง ที่ผมเคยลอง test มานะ แล้วก็ผมซื้อสายเคเบิลของ Alvin Cable มานะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย ดี ซี out ออกจากตัวกล้อง เอาไปยังตัว atomos ninja v ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปใส่แบตที่ Atomos นะครับ อันนี้เราใส่เป็นตัว dummy ที่ Atomos แล้วก็ใช้ ดี ซี เนี่ยจากตัว Z Cam เข้ามาได้เลย หรือว่าเราใช้เป็นแบตตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะมีตัว ดี ซี out อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี อีกด้านหนึ่ง แล้วก็เอาตัว ดี ซี out เนี่ยแบบนี้นะครับ สายแบบนี้มาเสียบเข้ากับตัวแบตเตอรี่ แล้วก็เอาไปยังตัว Ninja V ได้เลย อันนี้ก็ใช้ได้สองแบบนะครับ จะเป็นสายตัวนี้สายเส้นละเกือบ สองพัน แต่ว่าอันนี้เส้นละไม่ถึงร้อย แล้วก็แบตก้อนนี้ก็แล้วประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท โอเค ตอนนี้เราต้องทำเวลาแล้ว เราสายมากๆแล้วนะครับ Atomos ตอนนี้ทาง The Digital เอส เอ็ม ก็เอาเข้ามาแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ ไปซื้อได้ที่ร้าน Zoom Camera ทุกสาขานะครับ กระเป๋าเป็น พี จี วาย Tech One More Backpack นะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนกระเป๋าแล้ว แจ่มมากใบนี้ ใช้ตลอดแล้วนะ ตอนแรกใช้ Manfrotto ใบละหมื่นกว่าบาท ใบนี้ หกเจ็ดพันนะ เออ ดีเหมือนกัน ตรงนี้ โอเคครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับ เป็นเวลากี่โมง
บ่ายสามค่ะ
บ่ายสามแล้วนะครับ ตอน warp มาที่วัดเชตุพนหรือว่าวัดโพนะครับ เมื่อกี้เราไปที่วัดพระแก้ว
อ่าพระแก้วมาค่ะ
เราเข้าไปวัดพระแก้วมาแล้วก็เขาไม่ให้เราเอา setup นี้เข้าไปถ่ายวิดีโอด้านในนะครับ เขาบอกว่ามันดู professional เกินไป อันนี้ก็ถ้าใครเอา setup ที่มันใหญ่ๆแบบนี้มาก็เช็คของก่อน ถ้าเป็น mirrorless ก็ mirrorless ธรรมดาเนี่ยก็สามารถแบกเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น option ใหญ่ๆแบบนี้อาจจะเอาเข้าไปไม่ได้ เราก็เลยถ่ายรูปมานิดหน่อย ชึขึ้นอย่างนี้ ชื่อชื่อ
คือ
ไม่กี่รูปนะครับ เออ ก็ถ่ายมา แล้วก็
แล้วก็ไปถ่ายรอบวัดแทนข้างด้านหน้าก็สวยค่ะ
เออเออแล้วก็เราถ่ายรอบอ่ารอบรอบตัววัดนะครับอ่าเขาเรียกว่าอะไร กำแพง
เออ
อ่ากำแพงวัดที่สูงสูงสูงอ่ะสวยๆเออสวยจริงตรงนั้นสวยจริง
ด้านนอกด้านนอก
คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นมุมแคบ ถ้าทาง Sirui ทำเลนส์วายออกมานะ ถ้ามันมีเลนส์ anamorphic ที่มันเป็นเลนส์วายนี่แบบ มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ แต่ว่าก็มันทำยากนะครับเลนส์ anamorphic ที่เป็นแบบพวกเลนส์วายเนี่ยมันทำค่อนข้างจะยากเขาก็เลยไม่ได้ทำออกมา แต่เราก็จะมาใช้ตัวนี้
ใช่
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพนะครับ
วัดโพนี่ก็ต้องขออนุญาตก่อนนะคะ
ใช่ เมื่อกี้เราเข้ามาน้องรปภเขาบอกว่าให้ไปติดต่อเพื่อขอทำเรื่องก่อน เพื่อที่จะเข้ามาถ่ายวีดีโอ แล้วก็ตอนแรกเราเราไม่ทำเราจะไม่ทำแต่ว่าคิดไปคิดมาเอ๊ะไปทำดีกว่า ให้มันสบายใจนะครับเออเราจะได้ไม่ต้องมาหลบๆซ่อนๆ มาแอบถ่าย ก็ไปทำแป๊บเดียวไปทำเรื่องแป๊บเดียวห้านาทีเสร็จ
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้ก็ใครจะมาวัดโพก็ไปทำเรื่องให้เรียบร้อยก่อน ถ้าเป็นวิดีโอนะครับไปทำเรื่องก่อน แต่ว่าถ้าเป็นถ่ายถ่ายถ่ายรูปไม่เป็นไรเข้ามาถ่ายได้เลย
ปกติ
ก็เดี๋ยวนี้ผมจะ ตรงนี้เป็นมุมแรกนะครับ ตรงนี้เป็นมุมแรกนะครับ ใช่ คุณต้องทำอย่างนี้
โอเค
โอเค เดี๋ยวจะให้เป็นตัวนี้เป็นมุมแรกนะครับ เดี๋ยวจะให้หมิวเนี่ยเดินผ่านเฉยๆคือเอาตรงเขาเรียกว่าการคิดภาพผม ผมก็มาคิดเอาหน้างานนะครับ คือไม่ได้มีอะไรตายตัวที่แบบ จะ คิดไว้ก่อนหรือว่าอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็มาคิดหน้างาน เจออะไรก็ถ่าย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเราคิดมาก่อนแล้วเนี่ย เราจะมาเจอสิ่งที่เราคิดไว้หรือเปล่า คิดไว้มาก่อนอะดีกว่าอยู่แล้วนะ ถ้าใครคิดมาก่อนได้ก็คิดมา แต่ว่าการทำงานของผมเนี่ยผมจะไม่ไม่ค่อยคิด แต่ว่าอ่าเราจะดู map ก่อน เข้า Google Map แล้วก็ลงมาดูสถานที่ว่าแบบเอ้ยมันมีมุมถ่ายสวยๆตรงไหนบ้างดูไว้ก่อนนะครับ เอาไว้เป็นเอาไว้เป็นไกด์เฉยๆว่าที่นี่มันเหมาะกับการที่เราจะต้องมาไหม ถ้าไม่เหมาะ ก็ไม่มา แต่ว่าที่นี่สวยก็เลย มาแล้วก็ค่อยมาเลือกมุมเอาทีหลัง เพราะว่า พอมาเห็นสถานที่จริงๆแล้ว มันก็เป็นอีกแบบนึงเลย ไม่เหมือนที่เราคิดไว้นะครับเออก็ต้องมาคิดมุมใหม่อีกทีอยู่ดี เดินมา แล้วก็มาหยุด แล้วก็มาดูที่ไร่สาม เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ เออไร่มองสามทั้งสามเจดีย์นี้ แล้วก็ไปต่อ เนี่ยครับผมเอาตรงผมไม่รู้ว่าคิดอะไรนะครับผมเป็นคนถ่ายไม่สวยนะ แต่ว่าผมชอบเอาไปดูแบบ คือถ่ายไปก่อน แล้วก็เอาไปตัดต่อ เอาไปเล่นตอนตัดต่ออีกทีหนึ่งผมจะชอบตอนตัดต่อมากกว่าตอนถ่ายนะครับ มันก็ถ่ายแบบปกติเหมือนคนทั่วไปครับ แบบชอบตรงไหนก็ถ่ายอย่างนั้น อะไรคิดอะไรออกก็ถ่ายไป มองกลับไป มองกลับไป สวย นี่ก็เป็น โฟกัสด้านหลังบ้างนะครับ เปลี่ยนมุมโฟกัสไปเรื่อยๆ แล้ว shift ปึ๊บ shift กลับปึ๊บ นี่ครับ ผมก็จะชอบเล่น shift focus ในการโฟกัสที่เจดีตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำการ move ตัว แล้วก็ shift ไปทางนู้น ปึ๊บ นี่ คือถ้าเราถ่ายมาแล้วมันสั่นหรือว่ามัน shake เนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปใช้ Warp Stabilizer อีกทีหนึ่งตอนตัดต่อได้นะครับ ก็ตรงนั้นก็ช่วยแก้ได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราย้าย location ไปทางนู้นดีกว่าไป ตอนนี้นะครับ เหมือนแสงพระอาทิตย์มันอยู่ หลังเมฆข้างบน และ flare มันเลยไม่ออกอีกแหละ ก็ได้แต่ถ่ายไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เราก็รอ flare ออกมาอีกที คือมันมาแป๊บเดียวเมื่อกี้ มาตอนเที่ยง มันก็อยู่บนหัวเรา เราก็ถ่ายไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่าถ้ามันอยู่แบบเช้าสาย แล้วก็บ่ายเย็นเนี่ย จะถ่ายสวยมากกับ flare นะ ห้าสี่สามอ่ะ มองพื้นบ้างก็ได้ ด้านในตรงนี้เราเป็นพระนอน นะครับ ซึ่งมีความสวยงามมาก นี่นะครับ แล้วผมก็ถ่ายเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ แต่ว่าผมหลีกเลี่ยง อาการ flicker โดยการถ่าย shutter speed ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ตั้งไปว่า หนึ่งร้อย ก็ทำให้มันไม่ flicker แต่ว่าถ้าผมเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปุ๊บ นี่นะครับ จะเป็น flicker เห็นปะ
กล้องเห็น
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่เป็น อันเนี้ย flicker
อ่าอ่าอ่าโอเค
บ้านเรานะครับ ระบบ เอ็น ที เอส ซี กับระบบ พาว เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยก็เรียกว่าจำเป็นมากๆกับการที่จะต้องบังคับใช้ตามนะครับ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยผมจะถ่ายเป็น เอ็น ที เอส ซี ตลอดตั้งแต่ผมเริ่มถ่ายวิดีโอมาเนี่ยจะไม่เคยถ่ายเป็น พาว เลย เพื่อที่จะเอา frame rate ที่มันสูงมากขึ้น
มาแล้วเห็นพัดลม
โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่สถานที่สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือวัดอรุณนะครับ อย่างที่หลายๆคนเห็นนะครับว่าตอนนี้ คือแทบไม่มีคนเลย นักท่องเที่ยวไม่มีนักท่องเที่ยวเลย นะครับ คงไม่ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะภาพแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าล่าสุดที่เรามาเนี่ยคือเราถอดใจกลับไม่ถ่ายตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เรามีโอกาสได้ถ่ายแล้ว ใครจะมาเที่ยวเนี่ย <laughs> แน่นอนแนะนำมาเที่ยวช่วงนี้นะครับ มาเลยเงียบมาก เออตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ คือพระอาทิตย์จริงๆแล้วมันต้องอยู่ข้างหลังนี้นะ ถ้าถ่ายไปนี่คือย้อนแสงนะครับ พระอาทิตย์จะอยู่ข้างหลัง แต่ว่าวันนี้ก็ไม่น่าเห็นพระอาทิตย์นะ โอเค แล้วก็ตอนนี้ เรามาอยู่ตรงส่วนวัดแล้วนะครับ แล้วก็ต้องรอ flare อีกแป๊บหนึ่งนะ คือตอนนี้ห้าโมงสี่ห้าแหละ เขาปิดหกโมงอีกสิบห้านาทีนะครับ เขาจะปิด ห้าสี่สามไป มองซ้าย สวย
เดินมาแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่ว่ายังไม่เต็มที่ เดี๋ยวก็ขอให้เรานั่งเรือข้ามฟากไปแล้วก็ มาเต็มที่ นี่เดินทั้งวันนี่คือกางเกงนี่ไม่มีเข็มขัดนะ เข็มขัดขาด โอเคครับแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับกับทั้งวันในคลิปนี้นะครับ ที่เป็นการทดสอบเจ้าเลนส์ Sirui Anamorphic สามสิบห้า มิล f หนึ่งจุดแปด ตัวนี้นะครับ แบตจะหมดแล้ว ยังไงเดี๋ยวก็รอชมรีวิวเต็มเจ้าตัวเลนส์ Anamorphic Sirui สามสิบห้า มิลแล้วก็ ห้าสิบ มิลได้เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวเต็มให้ดูอีกทีนึง แต่นี้เป็นแค่การทดสอบเบื้องต้นเฉยๆนะครับ แล้วก็ถ่าย cinematic มาให้ดู แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เสียง ไมค์เนี่ยแบตเตอรี่ก็หมดไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันหมดไป ก็มาอัดเสียงแยกเอานะครับ แล้วก็ในท้ายคลิปเนี่ยก็จะมี ตัว Cinematic เต็มๆนะครับ ที่เราไปถ่ายมาทั้งวันว่า Full Video เนี่ยจะเป็นยังไง รอชมตอนท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel KOEY WITH MIEW กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ